ษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับทำไมราคาทองคำเมื่อคืนนี้ร่วงแรงจังและทิศทางต่อไปข้างหน้าทองคำจะเด้งขึ้นได้ไหมหรือจะลงต่อไปนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบุรกิจค่ะ
ครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ทองร่วงไปตั้ง40กว่าเหรียญนะฮะเป็นเพราะอะไรแล้วแนวโน้มต่อไปจะเป็นไงครับ
คือหลักๆน่าจะมาจากการตั้งแต่ประเทศฝรั่งเศสที่มีการเลือกตั้งแล้วก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาเนี่ยโดยที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยมีนโยบายออกจะเป็นประชานิยมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความเห็นที่ไม่สอดคล้องกับนโยบายของ ECB ซึ่งมีนโยบายการรัดเข็มขัด ลดการจ้างงานแล้วก็ เรื่องภาษีที่เขาจะขึ้นภาษีกับคนรวยใช่ค่ะตรงนี้เป็นนโยบายที่สวนทางเพราะฉะนั้นถ้า
เก็บจากคนรวย
ฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งใหญ่เป็นอันดับสองของ ECB เนี่ยมีนโยบายที่สวนทางกับ ECB เนี่ยปัญหาใหญ่ๆต่อไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากหรือว่าเขาห่วงแม้กระทั่งว่าอาจจะมีการออกมาจาก ECB ถ้า นโยบายของฝรั่งเศสไม่สามารถไปกันได้กับ ECB อันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจจะเห็นได้เลยว่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนลงมาเยอะมากทองคำก็ปรับตัวอ่อนลงมาตามยูโรประกอบกับทางกรีกซึ่งมีปัญหาเรื่องการ
คือก็ตั้งรัฐบาลยังไม่ได้นะฮะรัฐบาลผสมฮะ
มี ใช่ค่ะ ค่ะ
กระจัดกระจายเลย
รัฐบาลยังไม่สามารถตั้งได้อันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ถ้าตั้งไม่ได้จริงๆฟอร์มที่ฝั่งตรงข้ามของรัฐบาลถ้าถูกฟอร์มขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วก็จะมีนโยบายประชานิยมเหมือนกับฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่น่า เป็นห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ่อนที่สุดของ ยูโรโซนตอนนี้ก็คืออยู่ที่กรีกกับอยู่ที่ฝรั่งเศสซึ่งต้องจับตามองว่าจะไปได้แค่ไหนถ้ายูโรยังคงอ่อนค่าต่อไปมันผลักดันไอ้พวก
ครับ
commodity product ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นทองเนี่ยถูกกดดันให้ลงมาหมดเลยค่ะจะเห็นด้วยว่าหุ้นก็ถูกทุบลงมาด้วยนะคะ
โอ้ ใช่ครับลงสามขาเลยนะฮะทั้งหุ้นทั้งทองคำทั้งน้ำมันเลยนะฮะโอ้โห
ค่ะ ค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าทองคำลงมาอีกสักพักหนึ่งความเป็น safe haven น่าจะกลับมาแต่ความไม่มั่นใจตรงที่ว่าจะรับกันได้ยาวแค่ไหนเพราะว่าเรามองจากปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยถ้า 1580 ไม่สามารถรับอยู่เนี่ยรับต่อไปของทองคำเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ 1534 เลยซึ่งค่อนข้างไกลมากดูตามไฟโบนัชชีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห อืม
ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองว่า 1580 เอาอยู่ไหมอะค่ะ
อืมก็ตอนนี้มันก็1590แล้วนะฮะคุณพวรรณ์
อีกแค่ 10 เหรียญเท่านั้นเองแล้วตั้งแต่เช้าก็ถูกทุบลงมาตั้ง
โอ้โห
15 เหรียญสบายๆถ้า
อืม
ยุโรปเปิดมายังคงอ่อนค่าของยูโรอยู่
ครับ
โอกาสที่ทองคำจะปรับตามก็ยังน่าจะมีอยู่อะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ร่วงไปถึง1,586เหรียญนะฮะคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะค่อนข้างต่ำค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหล
โอ้โห ทำโล อืมุ
ด 80 ได้น่าเป็นห่วงมากค่ะ
โอ้นะฮะก็
ค่ะ
คือ speed ที่ลงรู้สึกเร็วมากเลยนะฮะ
เร็วค่ะเหมือนกับทุกคนก็คือตั้ง cut loss ไว้พวก hedge fund อย่างเมื่อวานเนี้ยที่ลงมาแรงเนี่ยมันมาจากพวก
อืม
hedge fund ของอเมริกาที่เขาตั้ง stop loss อยู่แถว
อืม
1,600 อะไรที่ต่ำกว่า
ขายหมด
1,620 จะเห็นได้เลยว่ามันลงมาเร็วมากรู้สึกใช้เวลาแค่10
ลงเร็วเลย
นาทีเท่านั้นเอง
เขาเรียกเป็น
ค่ะ
program trading นะฮะ program trading ตั้งคอมพิวเตอร์ไว้เลย
ค่ะ
stop loss order นะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
ถ้าหลุด 1580 ก็จะเจอเหตุการณ์เดียวกันจะเจอ stop loss order อีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้โหมา ในยามวิกฤตอย่างนี้นะฮะผู้ลงทุนที่ติดดอยทองไว้นี่คุณพวรรณ์จะมีคำแนะนำอย่างไรได้บ้างครับ
คือถ้าไม่สูงก็แนะนำให้ถ้า rebound ก็ให้ออกมาซะแล้วก็รอจังหวะเข้าใหม่
อืม ครับ
แต่ถ้าจะถามว่า short ตอนนี้เนี่ยดิฉันไม่มั่นใจแถว 1,580 ว่าเอาอยู่ไหม
โอ้มา short ตอนนี้มันก็เสียเปรียบแล้ว
มัน
<laughs> มันต่ำ
เหลือไม่กี่เหรียญมันเสี่ยงไงคะถ้าเอาอยู่เนี่ยโอกาสที่จะ
ใช่ใช่
rebound กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,605 610 มีถ้ายืนอยู่เหนือ
อืม
1,615 ได้ก็แปลว่าดีดกลับ
อืมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่นักลงทุนเนี่ยจะต้องดูเนี่ยแนวรับแนวต้านของวันนี้เนี่ยแนวต้านที่สำคัญเลยเนี่ยว่าจะยืนเป็นขาลงหรือขาขึ้นอยู่ที่ 1,615 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 23,800 บาทต่อบาททองคำนะคะแล้วก็แนวรับเนี่ย
อืม
ตัวสุดท้ายเลยคือ 1,580 ก็คือหรือ 23,290 บาทต่อบาททองคำถ้าตัวเนี้ยเบรกเราเชื่อว่ามีโอกาสได้เห็นต่ำเลยค่ะ
ทองนี่ยังหักหัวลงมาเลยนะฮะโอ้โห
ตอนนี้กราฟทุกตัวหัวทิ่มลงมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
หัวทิ่มลงมา
ปัจจัยมีอันเดียวคือซีกอเมริกาแล้วค่ะว่าจะมีการแถลงข่าวพรุ่งนี้เนี่ยของเฟดเนี่ยมีอะไรที่จะเข้ามาเสริมให้ทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้ไหมเพราะว่าจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานเนี่ยของพรุ่งนี้แล้วพอตอนประมาณทุ่มครึ่งและตอน สองทุ่มครึ่งเนี่ย
อืม
เฟดจะมีแถลงข่าวเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เราเชื่อว่าอาทิตย์นี้ถ้ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาได้น่าจะมาจากสองตัวนี้ถ้าสองตัวนี้ยังเป็นลบกับทองคำเรามีโอกาสได้เห็น 1,500 ค่ะ
โอ้โหคือ ตอนนี้ต้องหวังให้เบนบานันเก้มาช่วยไว้หน่อยแล้วล่ะมั้งนะ
ค่ะ
โอ้โหเพราะว่ามันลงมาเที่ยวนี้สาหัสสากรรจ์มากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ สำหรับค่าเงินบาทล่าสุดนี้เห็นว่าอ่อนลงมาเหลือดอลลาร์ก็แข็งขึ้นนะฮะยูโรอ่อนลง
ค่ะ ค่ะ
บาทก็ทะลุ31บาทขึ้นมาอยู่ที่31บาท5สตางค์6สตางค์เนี่ยคุณพวรรณดูว่าค่าเงินดอลลาร์จะยังแข็งขึ้นต่อไปอีกหรือเปล่าครับ
ถ้า ยูโรอ่อนเนี่ยดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้นบาทก็จะรับตัวนี้เข้าไปด้วยก็มีโอกาสที่จะอ่อนต่อเนื่องค่ะ
นะก็เรียกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ดอลลาร์แข็งตัวเดียวตัวอื่นลงหมดเลย
ใช่ค่ะตอนนี้ทุกคนก็คงจะเทพอร์ตที่มีอยู่ทั้งหมดไปถือครองดอลลาร์ชั่วคราวแต่คงจะเป็นชั่วคราวหลังจากที่ฝุ่นตลบแล้วฟ้าเริ่มกระจ่างอาจจะหันกลับมามองว่าตัวไหนที่น่าจะลงทุนต่อไปทองคำก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวต่อไปคือลงแรงยังไงก็จะดีดแรงค่ะดิฉันเชื่อว่า
<laughs> ชั่วคราว ลงแรงก็ดีดแรงอันนี้ก็มีส่วนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่า ทุกท่านนี่คงจะตอนนี้ต้องเอาตัวให้รอดให้ได้อย่าเล่นเกินตัวนะฮะ
ปริมาณการลงทุนให้ดูตัวเองว่าสามารถลงทุนได้แค่ไหนแล้วก็ถ้าเริ่มมองว่ามันเกินความสามารถแล้วแนะนำนักลงทุนให้คัดค่ะ
พอร์ตเนี่ย คืออย่าเล่นเกินตัวอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะเพราะว่าในยามฉุกเฉินยามวิกฤตเนี่ยใครก็ช่วยเราไม่ได้นะเราต้องช่วยตัวเองเป็นหลักนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะฮะแล้วก็เราจะได้ตรวจสอบเรื่องทิศทางแนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมนะฮะก็เอา